<laughs>
บ่เห็นมันได้หากดอกบ่เห็นได้กินต้องเพื่อหากดอกเสียง
พี่ปอมมาทำปลาทูเจ้านี่
ฉันกินบ่สันฉันก็บ่เห็นว่าฉันต้องออกทั้งตาทั้งปากดอก
แกะ ข้าวออกมาก่อนจอย
ปลาซาบะเจ้า
เต้นไปเศร้าเมื่อยไปยิ้มไป
อ้าว ซีเรียสทำไม ย้อนแสงวะเฮ้ย
โอ้ยสวยเลยย้อนแสง โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่นแหละมันค่อยจะได้เป็นนางฟ้า
บอกว่าสั่นพี่ไอ้
เออ วิงวิงโอ้ยมื้อนี้บ่ได้มีบักแตงโมล้างปากดอกเด้อเพิ่น
เขาตักออกหมดเลยนะพี่กุ๊ก
ตักเอาเลย พริกอย่าเพิ่งเอาออกที่จอยมันเปื่อยไปเอาแต่ปลาทูมา
เปื่อยแล้ว มันเปื่อยแล้ว มันเปื่อยหมดแล้ว ส่วนพวกเปื่อยยังไง
เปื่อยไป
เปื่อย
แต่ชายน่ะ ชายยังไม่เปื่อยเลยตำไม่แตกเลยนะ
หมดแล้วเอา
<laughs>
บ่เห็นมันได้หากดอกบ่เห็นได้กินต้องเพื่อหากดอกเสียง
พี่ปอมมา
ฉันกินบ่สันฉันก็บ่เห็นว่าฉันต้องออกทั้งตาทั้งปาก
ทำปลาทูเจ้านี่
แกะ
ดอก
ข้าวออกมาก่อนจอย
ปลาซาบะเจ้า
เต้นไปเศร้าเมื่อยไปยิ้มไป
อ้าว ซีเรียสทำไม ย้อนแสงวะเฮ้ย
โอ้ยสวยเลยย้อนแสง โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่นแหละมันค่อยจะได้เป็นนางฟ้า
บอกว่าสั่นพี่ไอ้
เออ วิงวิงโอ้ยมื้อนี้บ่ได้มีบักแตงโมล้างปากดอกเด้อเพิ่น
เขาตักออกหมดเลยนะพี่กุ๊ก
ตักเอาเลย พริกอย่าเพิ่งเอาออกที่จอยมันเปื่อยไปเอาแต่ปลาทูมา
เปื่อยแล้ว มันเปื่อยแล้ว มันเปื่อยหมดแล้ว ส่วนพวกเปื่อยยังไง
เปื่อยไป
เปื่อย
แต่ชายน่ะ ชายยังไม่เปื่อยเลยตำไม่แตกเลยนะ
หมดแล้วเอา
ใส่ตัวนี้น้ำเนาะ
แม่นแม่น
เดี๋ยวนี้
นี่ละ
ปาดกระปุ่น
เขย่านี่ละ
เป็นกระท่อเลย
เหรอเว้ย
เป็นกระท่อเลยกระปุ่น
ตัว
สุภาพบอกว่า
ก็ คันว่าบ่มีขอบคุณมากๆเลย
ด้วยขึ้นไปเริ่มมาจอย ไปจะไล่หมู มันกระปุ่นละ ล่อเบียร์เลี้ยงออกกิน เมื่อแม็กแล้ว
เอานี่แบ่งไว้ให้แล้วหม้อใหญ่หม้อน้อย
คนในห้องอื่นได้มั้
ปาดใส่ผงชูรส
หม้อหน่อย
พี่น้องเอ้ย
เน้น ไปมากเน้นหมอหน่อยเลย
โอ้หม้อน้อยนี่สิแสบตอนนี้
แล้ว
ผงกับแซ่ร้ายก็มูเนื้อกับแซ่ร้ายก็มู กินหม้อหน่อยเด้อบัดนี้
สัวบ่จอยห้องสัวบ่
มันปีนไปเราคน
สัวบ่
ตัว
หมอน สัวกับปุ่นบ่
บ่
เจ้าโน้มีเครื่องบ่ เอาซั่วแบบ สูตรบ่าวเฒ่าไอ้ซั่วน้อยวันอาทิตย์ ซั่ว บ่ต้องใส่หยังเลยตำซั่วซื่อ
ขี้ข้านไทยขี้ข้าน
นี่อ่ะ
เสร็จแล้วตอนนั้นก็ไม่คุ้น
นี่อ่ะ
เมียนบอกอันหน่อยเสียบกลัว
ก็มันเดือดก็ใช้ได้แล้วมันก็ว่าเนื้อปลามันสุกแล้ว
ว่าอันหน่อยมันเสียค่ะ กินสุหมัว
ไม่คือฝ้าวแต่หัวหน้า
บอกหน้าไว้
ฮะ ไอ้ข้างหลัง โอ้สีสันคือต่างกันเนาะน่ะที่เนาะจอย
แมน
บอกแล้วมันจะไปแซ่บหมอหน่อยเฮาว่า
ใบบักกูดอยู่แส
บ่มี
เอาใส่
อืม จอยนี่ เลือกนะบ่มีเกาหัวยอกๆอยู่หั่น
น้ำ
เอาไปใส่หยัง
เนี่ย
ล้าง
นี่ไงก็ใส่นี่ไงใส่ในหม้อไง
น้ำเปล่าเอาน้ำเปล่า
สุดท้ายไง
สมคิดทำดิ
นี่หยัง
ใส่บ่มี
เดี๋ยวรอมันเดือดจักหน่อยแป๊บนึง ใส่บ่
เขาบอกให้ข่อยเฮ็ดหยังใบบอก
ท่าน บ่ท่านดึกดอกกำลัง
เออมันยังไม่ได้เดือดเลยเนี่ย
หมอหน่อยบ่เดือดจักเทียน
เออ ยังไม่ได้เดือดเลย
เออไม่เดือดมันก็สุกแล้วใช้ได้เออ
ไอ้ยังกดปวดอยู่
ปกซ้ำ
พอมีของอีกหม้อนึง
หม้อนั่นเลยนะ
หม้อนั้นตั้งในเดือดเนี่ย
เดือดแล้ว
เดือดยังสมจิตกำลังปิดฝา
ก็อุ่นๆนี่
เออ
เออ คนน่ะเอเล่เอเล่
แก้ว
เรือ
อ่า
ปาด
ได้กินเรือมั้ง
เออพุ่นน่ะ
เป็นเขามาเอา
ว่าอาจารย์เรามาเอา
เออเปิดจานมาเอา
เป็นไงวะน่ะ
แจ๋ว
แก้ว
เอาถุงยางเข้าไปใส่ มาถุงอ่อนลงมา